ตอนนี้เรามาอยู่ที่เจปาร์คชลบุรีนะคะ อำเภอศรีราชานะคะ อันนี้เป็น ทางเข้านะคะ ทางเข้า มีร้านค้าต่างๆมากมาย
หลับอ่ะอยากไปร้านที่มีปลา
นะคะ
ขายบอล
สะพานแดงที่เชื่อมคลองนะคะ เป็นสะพานแดงเชื่อมคลองตรงนี้ก็จะมี เป็นคลองเล็กๆอะค่ะมันไม่เชิงคลองอะค่ะ มันเป็นทางนี้แล้วกันเนาะ สะท้อนแสงนิดนึง เนี่ยค่ะเป็นบ่อขอโทษทีมันเป็นบ่อเลี้ยงปลาคาร์ฟ ต่างๆก็จะมีแบบนี้นะคะมีร้านให้เรานั่งชิลๆบ้าง ค่ะแล้วก็มีร้านสไตล์ญี่ปุ่นนะคะที่นี่ พวกร้านสไตล์ญี่ปุ่นนะคะ ค่ะเราก็เดินไปเรื่อยๆเนาะ ค่ะ นี่ร้านนะคะถ่ายให้ดูวิว
บ้านไอติมไหน
ลักษณะแบบนี้นะคะ
ได้ค่ะ
ให้ดูบรรยากาศค่ะ
คือ หนึ่ง
เก็บบรรยากาศมาให้ดู เก็บบรรยากาศมาให้ดูนะคะนี่ สไตล์ ของบ้านของร้านค้าทรงญี่ปุ่นสไตล์ญี่ปุ่นนะคะใครอยากมานั่งชิลๆหรือถ่ายรูปเป็นพวก
ฟ้า ช่วยกดไลค์
ทางเดินค่ะ
ถ่ายไม่สวยหรือเปล่า
เดินถ่ายให้ดูเลยค่ะ
มารอก่อนสิ
จ้า ใครอยากมานั่งชิลๆจากบ้าน พวกบ้านทรงญี่ปุ่นก็มาที่เจปาร์คได้เลยค่ะ ขึ้นบันไดนะคะ บันไดเลื่อนนะคะชั้นบนไปอีกหนึ่งชั้น น่าจะมีอยู่แค่2ชั้นนะคะที่เราจะขึ้นไปดูได้นะคะเมื่อกี้ชั้นล่างตอนนี้ก็คือชั้นบน ชั้นบนที่เราเดินขึ้นมา
ทางนี้ทางนี้ทางนี้
ระวังด้วย
นี่ชั้นบนชั้นบนขึ้นมาแล้วนะคะ น่า
ขึ้นมาเราก็เจอ บ้านญี่ปุ่น
บ้านญี่ปุ่นเลยเหรอ มัน tower หรือเปล่า รอยต่างๆนะคะ จะมีพวก ขายอาหารญี่ปุ่น ชานมค่ะ มีร้าน ต่างๆ
ฟ้าไปขาย
นี่ชั้นบนชั้น2ค่ะ ก็ เงียบค่อนข้างเงียบค่ะ อยู่ชั้นล่างกันซะหมดอะนะคะ ร้านค้าต่างๆ นี่เป็นมุมวิวถ่ายรูปซะมากกว่าค่ะชั้นนี้ ที่ด้านในชั้น2จะมีต้นไม้ปลอมอะนะคะ เอาไว้ถ่ายรูปดอกซากุระ <laughs> ถ้าไม่ผิดนะคะ มีเหมือนกันค่ะ นี่ชั้น2นะคะ มีเหมือนกัน มีแต่ร้านเล็กๆ ร้านไม่ใช่เล็กหรอกค่ะ ร้าน ไม่เท่าชั้นหนึ่ง ชั้นหนึ่งที่คนจะเดินพลุกพล่านมากกว่า
มีหนึ่งกับสอง